ช่วงนี้ได้ยินข่าวบ่อยมากๆ เรื่องของการดูดเงินจริงๆได้ยินมานานละ โจรปลอมเป็นบริษัท A B C ไอ A B C เนี่ย back back end ของโจรเนี่ยมันคือกลุ่มเดียวกันป่ะคะ
เขาพัฒนาแอปที่หน้าตาเนี่ยไปอ้างอิงถึงหน่วยงานรัฐต่างๆที่แตกต่างกัน แต่ว่าตัวเบื้องหลังแล้วเนี่ยมิจฉาชีพกลุ่มเดียวกัน
เขาอุตส่าห์ตั้งใจมาป้องกันการ Remote Access แล้ว โจรยังรู้วิธี bypass อีกเหรอ
ใช่เลยครับผม ซึ่งคนปกติทั่วๆไปอ่ะเวลาที่เราตั้งพินหลายๆแอปพลิเคชันเนี่ย
ตั้งเหมือนกัน
อ่า ถูกต้องเลยครับผม ก็มักจะตั้งเหมือนกัน ธนาคารก็เลยบอกว่าให้ลูกค้าของธนาคารเนี่ยตั้งพินที่มันซับซ้อนขึ้นมาหน่อย ห้ามเป็นเลขเรียง ทีเนี้ยโจรมันก็เอาสิ่งเนี้ยไปใส่ในแอปโจรด้วย ก็จริงๆวิธีการหนึ่งที่อยากจะแนะนำ อ่า ท่านผู้ชมที่ทำได้ก็คือ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday เทค ทรานส์ฟอร์เมชั่น ทูมอร์โรว์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Monday ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันบิวปรารถนาทรัพย์ประดิษฐ์และแขกรับเชิญของเราคุณพิชญะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนคุณพิชญะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่อตะพิชญะ โมริโมโตะนะครับ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าทีม Penetration Tester อยู่ที่บริษัทสยามถนัดแฮกครับผม
Penetration Tester ทดสอบพวกความปลอดภัยระบบ
ถูกต้องเลยครับ
โอเค เพราะฉะนั้นคอนเทนต์หรือเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้บิวว่าบิวเองก็เป็นคนชอบเปิดข่าวฟัง ช่วงนี้ได้ยินข่าวบ่อยมากๆ เรื่องของการดูดเงินจริงๆได้ยินมานานละ ปีสองปีแล้วด้วยซ้ำอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมา แหวกอกดูว่า โจรเขาทำอะไรบ้างในเชิงเทคนิคนะคะบิวเข้าใจว่าแก๊งมิจฉาชีพมีเยอะมาก เราคงพูดได้ไม่หมดทุกแก๊งหรอกมี
อืม ครับผม
เรายกตัวอย่างสักแก๊งหนึ่งเนาะ
ได้เลยครับ
มีคุณพิชญะได้ลองแบบว่าศึกษาอะไรบ้างเกี่ยวกับพวกแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ค่ะ
ได้เลยครับ ก็ปกติผมก็ทำงานทดสอบความปลอดภัย Mobile Application ให้ลูกค้าในกลุ่มที่เป็นธนาคารหรือที่ตกเป็นเหยื่อของ อ่า มิจฉาชีพเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสที่เอาตัวแอปพลิเคชันของโจรเนี่ยมาทำการตรวจสอบว่าเวลาที่โจรเนี่ย อ่า ทำการติดตั้งตัวแอปพลิเคชันไปในเครื่องโทรศัพท์ของเหยื่อแล้วเนี่ยมีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็จะรู้ในมุมมองของแอปโจรว่าแอปโจรพฤติกรรมเป็นอย่างไรอ่ะเพราะฉะนั้นคำถามแรกของบิวคือสมมติบิวเป็นแก๊งโจรอ่ะแก๊งหนึ่งเนี่ยปกติเวลาบิวทำงานมันจะมี pattern เดียวเลยหรือเปล่าหรือว่าบิวจะแบบว่าสามารถปลอมได้หลายเคสตามข่าวที่เราเห็น
ก็จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยก็ต้องการที่จะขโมยเงินเหยื่อก็คือเป็นจุดประสงค์หลัก
อืม
ทีนี้เนี่ยการจะขโมยเงินเหยื่อได้เนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่ อ่าใช้โทรศัพท์ของเหยื่อเนี่ยที่มีการติดตั้งแอปพลิเคชันธนาคารในการโอนเงินออกไปยังบัญชีม้าหรือว่าเป็นบัญชีที่มิจฉาชีพเนี่ยไปจ้างอ่าใครก็ไม่รู้เนี่ยไปเปิดบัญชีมาให้ครับผม
โอเค เพราะฉะนั้นลักษณะก็คือมิจฉาชีพโทรไปหลอก
อืม
หลอกเหยื่อให้ติดตั้งกดลิงก์
อืม
ที่ในข่าวชอบบอก พอกดลิงก์เสร็จปุ๊บก็ไปดูดเงินออกมาจากธนาคาร แล้วก็ดูดเงินโอนไปหาบัญชีม้าอ่ะเพราะฉะนั้น
ถูกต้องเลยครับผม
flow จะเป็นแบบนี้ เราเคยได้ยินข่าวว่าโจรปลอมเป็นบริษัท A B C ไอ A B C เนี่ย back back end ของโจรเนี่ยมันคือกลุ่มเดียวกันไหมคะ
จริงๆ เท่าที่ผมทราบก็คือผมติดตามโจรอยู่กลุ่มเดียวนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเวลาที่เขาพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อหลอกเหยื่อเนี่ยเขาพัฒนาแอปที่หน้าตาเนี่ยไปอ้างอิงถึงหน่วยงานรัฐต่างๆที่แตกต่างกัน แต่ว่าตัวเบื้องหลังแล้วเนี่ยตัวระบบของโจรเนี่ยเขาก็เป็นมิจฉาชีพกลุ่มเดียวกันหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันโจรที่มีลักษณะการทำงานที่เหมือนกันครับผม
อือหืออ่ะเพราะฉะนั้นสรุปให้ผู้ฟังฟังอย่างงี้ก็คือบิวเป็นโจร บิวเป็นโจรคนเดียวบิวพัฒนาโครงแอปอันเดียวแต่เวลาบิวจะไปหลอกลูกค้า A บิวก็เปลี่ยนโลโก้เป็นบริษัท A แล้วก็ไปหลอกอ่ะแล้วถ้าบิวจะไปหลอกลูกค้า B บิวรู้ว่าลูกค้า B อ่ะใช้ผลิตภัณฑ์ของอีกบริษัทหนึ่งบิวก็เปลี่ยนเฉพาะโลโก้แต่โครงสร้างหลังบ้านแก๊งทีมงานทั้งหมดก็คือเป็นรูปแบบเดียวกัน
ถูกต้องเลยครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมการหลอกล่อแบบว่าต้องมีสายหนึ่งแล้วโอนสายสองมีตำรวจอะไรก็อาจจะเป็นแบบเดียวกันก็ได้
อืม ถูกต้องเลยครับผม
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้น flow ของการหลอกอะค่ะมันจะทำยังไงบ้าง
มีตั้งแต่การที่โจรเนี่ยอาจจะส่ง เอส เอ็ม เอส
อืม
เข้าไปยังโทรศัพท์ของเบอร์เหยื่อเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์จำลองปลอมๆขึ้นมา เช่นคุณมียอดค้างชำระของบริการอะไรบางอย่างแล้วก็จะต้องอาทำการ add ไลน์เพื่อคุยกับมิจฉาชีพครับผม
อ๋อบางทีลิงก์ที่แนบไปเราไม่รู้มันเป็นไรหรอกมันส่วนมากมันชอบส่งมาเป็น short ยู อาร์ แอล แต่ว่าโดยเคสที่คุณพิชญะ ศึกษาทั่วไปมักจะเป็นไลน์ไหมคะหรือว่า
อาใช่เลยครับผมก็จะเริ่มจาก เอส เอ็ม เอส เนี่ยส่งลิงก์ที่เอาไว้ add ไลน์ไปให้เหยื่อครับผม
ทำไมเขาถึงไม่เอามาแวร์ฝังในลิงก์นั้นเลย
อาจจะกลัวว่า ผู้ให้บริการต่างๆเนี่ยอาจจะมีการสแกนว่าตัวลิงก์นั้นน่ะ
อ๋อ
มีไฟล์อันตรายอะไรอยู่หรือเปล่าครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือส่ง short link ไปแล้วส่วนมากมักจะโยงไปหาไลน์ก่อนแล้วก็พอโยงไปหาไลน์เสร็จปุ๊บบอกว่าคลิกมาเพื่อให้คุยกับแอดมิน
อืมถูกต้องเลยครับ
แล้วก็อาจจะมีการหลอกล่อเพื่อให้ไปติดตั้งอีกอันนึงแล้วไลน์เขาไม่เช็ค ยู อาร์ แอล หรอคะ
ก็จริงๆเข้าใจว่า ไลน์ เนี่ยเขาก็ดูแลเรื่องนี้อยู่เป็นพิเศษมากๆเลยแต่ว่ามิจฉาชีพเองเนี่ยก็เยอะมากๆเช่นกันครับผมดังนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นเกมแมวไล่จับหนูก็เหมือนกับเรามีตำรวจแล้วทำไมยังมีโจรอยู่ก็คือเพราะว่าโจรมันก็ก็เยอะเหมือนกันตำรวจก็อาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงแต่ก็เขาก็ทำงานในการไล่ปิดไล่ลบอยู่ครับผม
อ๋อ เออ ก็คือไม่ใช่ว่าเขาไม่เช็คแหละแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ทั่วถึงแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือโจรก็ยังมักจะใช้ช่องทางนี้ในการที่หลอกส่งลิงก์ไปพอหลอกส่งลิงก์ไปปุ๊บเนี่ยแล้ว user ตอนนี้บิวเชื่อสนิทใจแล้วว่าเนี่ยคุณเป็นบริษัท นี้แน่นอนอ่ะบิวก็ทำการกดไป แล้วพอกดปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดว่าเป็นมิจฉาชีพในช่วงแรก ๆ อาจจะย้อนกลับไปประมาณ สอง ปีที่แล้วเนี่ย เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็นไฟล์ติดตั้ง mobile application ที่เป็นแอปปลอมครับผม
อ๋อ ก็คือให้ติดตั้งแอปปลอม แล้วแอปปลอมนี้มันทำงานไงคะ
ก็ตัวแอปพลิเคชันปลอมเนี่ยก็จะทำให้โจรเนี่ยสามารถมาควบคุมเครื่องโทรศัพท์ของเหยื่อได้ครับผม
อ๋อ ก็คือที่เขาชอบออกข่าวประมาณว่าพอกดติดตั้งแอปเสร็จปุ๊บแล้วมือถือเหมือนแฮงก์ไปเลย
อืมๆๆ
แล้วเราก็จะเห็นคาตาว่าเขาโอนตังออกไปเลยอย่างนี้ใช่ไหม
จริง ๆ ต้องบอกว่า อืม ไม่เห็น แต่ว่าเขาโอนตังออกไปครับผม
อ๋อ ก็คืออาจจะมีอะไรมาบัง
อาใช่
มาซ้อนจออยู่ แต่ว่า back-end ก็คือทำการโอนตังออกไป แต่ว่าสิ่งที่
ใช่เลยครับ
user ณ เมื่อสองปีที่เราจะเห็นก็คือเหมือนโทรศัพท์มันแฮงก์มันค้างไป
อา ใช่เลยครับผม
แล้วถ้าเป็นสมัยนี้ล่ะคะ
สมัยนี้ก็คือหลังจากที่มิจฉาชีพเนี่ยเริ่มทำการส่งแอปปลอมผ่านทาง ไลน์ ให้เหยื่อดาวน์โหลดเยอะ ๆ เนี่ย เอ่อ ก็เริ่มมีการประชาสัมพันธ์กันว่าเนี่ยเราไม่ควรไปติดตั้งแอปพลิเคชันนอกเหนือจากตัว Official Store เช่น Google Play หรือว่า Apple App Store
อืม
ครับผม มิจฉาชีพสมัยนี้เขาก็เลยทำการปลอมหน้าเว็บที่ทำให้ตัวหน้าเว็บเนี่ยหน้าตาเหมือนกับ Google Play หรือว่า Apple App Store ครับผม
อ๋ออ่ะฮะ แล้วก็ค่อยไปฝังแอปอยู่ในนั้นอีกทีนึง
ใช่เลยครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นบิวจะเที่ยวไปบอกชาวบ้านเขาไม่ได้แล้วว่าทุกคนการโหลดแอปเนี่ยต้องโหลดจาก App Store ทั้งก็คือยังบอกได้อยู่แหละ แต่ว่าต้องมาเช็คอีกทีว่าไอ้ App Store นั้น App Store จริงไหมอ๋อ แต่ว่าหลังจากที่เราหลอกโดย App Store ปลอมนั่นแล้วอะ process ที่เหลือมันจะเหมือนกันไหม
มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยครับผม ก็คือหลังจากที่มีข่าวออกไปนะครับ ไม่ใช่ว่าสถาบันทางการเงินธนาคารต่างๆเนี่ยเขาจะนิ่งนอนใจ เขาก็มีการใส่การป้องกันต่างๆที่ให้โจรเนี่ยทำงานได้ยากขึ้น
อือหือ
แต่ว่าโจรเองเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ เพราะว่า
สู้นะ
ผลจากการที่เขาทำการหลอกเหยื่อสำเร็จเนี่ยมันเป็นเม็ดเงินที่มหาศาลอาจจะเป็นหลัก
อืม
สิบล้านหรือว่าหลักร้อยล้านในการ เอ่อ หลอกเหยื่อต่างๆได้ ดังนั้นเขาก็มีเงินทุนในการไปศึกษาว่าจะทำไงถึงจะข้ามผ่านการป้องกันต่างๆที่แอปพลิเคชันของธนาคารเนี่ยทำได้ครับผม
โอเคงั้นบิวยกตัวอย่างเลยบิวเห็นอย่างแรกเลยที่เขาเพิ่มมาก็คือพอโอนตังเกินห้าหมื่นให้สแกนหน้า
อา <chuckles>
ใช่บิวก็ถ้าบิวเป็นโจรบิวก็อ่ะก็โอนแค่สี่หมื่นเก้าสิแล้วโอนหลายๆครั้งได้ไหม
อืม ก็จริงๆต้องบอกว่ามันจะมียอดที่ถูกจำกัดไว้ทั้งแบบต่อวันหรือว่า ต่อครั้งครับผม
อืมอืม อืม
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นก่อนหน้านี้สองปีที่แล้วที่อาจจะยังไม่มีตัวข้อกำหนดเนี้ยออกมาโจรก็อาจจะโอนเงินออกไปหมดบัญชีทีเดียวเลย แต่ภายหลังเนี่ยหน่วยงานที่กำกับดูแลธนาคารเนี่ยก็ได้มีการออกนโยบายตามที่คุณบิวเล่ามาก็คือการที่จะโอนเงินเกิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยก็จะต้องมีการสแกนใบหน้าก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเหยื่อเนี่ยติดตั้งแอปโจรไปแล้วเนี่ยแล้วจะทำการโอนเงินเนี่ยโจรก็ทำไม่ได้เพราะว่าจะต้องสแกนหน้าก่อนครับผมนอกเหนือจากการป้องกันนี้แล้วมันก็จะมีการป้องกันในแบบอื่นๆอีก เช่นธนาคารเนี่ยก็พยายามทำให้ตัวแอปของตัวเองเนี่ยเวลาที่ถูกมิจฉาชีพเนี่ยรีโมทเข้ามาควบคุมเครื่องโทรศัพท์เนี่ยจะมองไม่เห็นหน้าจอละกันก็คือจะเป็นหน้าจอดำๆไป ซึ่งมิจฉาชีพเองก็หาทางที่จะ
อืม
อ่า บายพาสหรือว่าทำให้สามารถที่จะข้ามผ่านการป้องกันแล้วก็ยังเห็นหน้าจอของ อ่า ธนาคารได้ครับผม
เขาอุตส่าห์ตั้งใจมาป้องกันการ remote access แล้วโจรยังรู้วิธีบายพาสอีกเหรอ
ใช่เลยครับผม
อ๋อทำไงอะ
ก็จริงๆผมอาจจะเปิดเผยได้บางส่วนก็คือ
โอเค <laughs> จริงๆเขารู้นะคะมาถามหลังไมค์ได้ <laughs> โอเค
<laughs> ครับผม ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวเครื่องโทรศัพท์ Android เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์อยู่อันนึง คือมันไม่ได้เป็นช่องโหว่ มันเป็นฟีเจอร์นะครับ ชื่อว่า Accessibility Service ครับผม ตัวฟีเจอร์เนี้ยมันเป็นฟีเจอร์ที่สำหรับผู้ใช้งานที่เป็นคนพิการ เช่นพิการทางสายตาอาจจะมองไม่เห็น
อืม
แต่ว่ายังอยากจะใช้งานโทรศัพท์ได้ ก็อาจจะสั่งการด้วยเสียงได้
อ๋อ
หรือว่าอาจจะเป็นการเหมือนกับป้อนคำสั่งแทนการที่ไปคลิกบนหน้าจอครับผม ด้วยวิธีการอื่นๆ
งั้นแสดงว่าเขาก็คือพอฝังแอปพลิเคชันเสร็จปุ๊บก็ไปให้เปิดตัว Accessibility Service ขึ้นมา
ใช่เลยครับ
แล้วพอหน้าจอมันดำก็ไม่เป็นไรสั่งได้เหมือนเดิม
อา ใช่เลยครับผม ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วย
เขาทำทำยังไงได้อีกคะ
ก็หลังจากที่ใช้ Accessibility Service ในการควบคุมเครื่องแล้วเนี่ย โจรก็สามารถที่จะขอสิทธิ์ต่างๆเพิ่มเติมได้ครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยย้อนกลับไปอีกนิดนึงก็คือก่อนที่ อ่า โจรจะคุมเครื่องเหยื่อได้เนี่ย จริงๆแล้วตัวโทรศัพท์ Android เองก็มีมาตรการความปลอดภัยที่เขาขึ้นมาเตือนเราหรือขึ้นมาถามเราก่อนว่าจะยอมให้ อ่า เปิดตัวฟีเจอร์นี้หรือเปล่า แล้วมันก็มีความเสี่ยงก็มีข้อความเตือนมา ซึ่งส่วนหนึ่งนอกเหนือจากเป็นความรับผิดชอบของสถาบันทางการเงินแล้วเนี่ยก็เป็นความรับผิดชอบของลูกค้าทั่วไปด้วยที่ อ่า จะต้องหนึ่งก็คือไม่ติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่น่าเชื่อถือ สอง ถ้าเกิดเผลอติดตั้งไปแล้วเนี่ยมีเวลามีการที่ขึ้นเตือนมาก็อาจจะต้องอ่านก่อนนิดนึงว่าถ้าเรากดไปแล้วเนี่ยมันคือการยอมให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมาควบคุมเครื่องเราได้ครับผม
อืม แต่บิวเห็นในข่าวส่วนมากพอเป็น stage เนี้ยเขาจะเหมือนแบบอยู่คาสายกับ call center ไว้แล้วเขาก็จะบอกว่าอ๋อถ้ามีข้อความขึ้นมาให้กดตกลงเลยค่ะ
อา อา
อ่าใช่ไหมมันก็จะข้ามเรื่องของการยินยอมแล้วก็ให้สิทธิ์ในการ take control แหละ ว่าง่ายๆอ่าฮะ
ใช่เลยครับ
อ่ะอันนี้ขออนุญาตถามย้อนไปนิดนึงเราเจอเรื่องของการป้องกันการรีโมทคอนโทรลเราเจอเรื่องของการสแกนหน้าแต่บิวอยากรู้ว่าเรื่องการสแกนหน้าปัจจุบันเขาบายพาสได้ปะ
จริงๆต้องบอกว่าแต่ละสถาบันทางการเงินหรือแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีมาตรการความปลอดภัยในการตรวจสอบการสแกนหน้าเนี่ยที่ไม่เท่ากันละกัน
อือหือ
ก็คือปกติเวลาที่เราสแกนหน้าผ่านเครื่องโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีสแกนหน้าอยู่หลักๆสองแบบแต่ว่าคนทั่วไปอะมักจะไม่รู้หรอกก็คือเห็นว่ามันสแกนหน้าครับผมสแกนแบบที่หนึ่งก็คือ
อืม
มันเป็นการสแกนที่ธนาคารเนี่ยเก็บรูปหน้าเราไว้อยู่ แล้วเราก็สแกนหน้าเราเพื่อเช็คว่ารูปที่ธนาคารเก็บไว้กับรูปคนที่มาใช้งานแอปเนี่ยมันคนเดียวกันหรือเปล่า
อืม อ๋อเช็คจากรูปแบบสองฝั่งเอามาเทียบกันอ่ะและอีกแบบหนึง
ครับผม ใช่ ใช่ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการ สแกนที่เราใช้สแกนในการปลดล็อกเครื่องโทรศัพท์เหมือนเราใส่พินเครื่องโทรศัพท์
อ๋อเหมือนแบบ iPhone เอาโทรศัพท์มาปลดล็อกอ่ะ
ใช่ ใช่เลยครับผมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะหลายๆแอปพลิเคชันเนี่ยก่อนหน้านี้ทำผิดก็คือไปไปเลือกไอ้แบบที่สองว่าสแกนปลดล็อกเพราะว่าคือธนาคารเนี่ยหรือว่าสถาบันทางการเงินเนี่ยควรจะตรวจสอบว่าคนที่โอนเงินน่ะเป็นเจ้าของบัญชีเป็นนาย เอ หรือเปล่าแต่พอมาใช้แบบที่สองเนี่ยจริงๆมันเป็นการสแกนเพื่อ อ่าปลดล็อกโทรศัพท์ก็คือมันเป็นหน้าที่ถูกลงทะเบียนกับโทรศัพท์ไว้แต่อาจจะไม่ใช่หน้านาย เอ ที่
อ่า
ธนาคารลงทะเบียนไว้จริงๆก็ได้ครับผม
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นวิธีการปลดล็อกโทรศัพท์ธรรมดา มันเป็นการเช็คในระดับเครื่อง มันไม่ได้เป็นการเช็คในระดับ
ใช่
สิทธิ์ในการโอนเงิน
อ่า
อ่าว่าง่ายๆอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะเขาอาจจะ add หลายหน้าก็ได้ใครจะไปรู้ หรือเขาอาจจะเป็นโทรศัพท์ของนาย
อ่า
A แต่ว่าใช้หน้าใน B ปลดล็อกก็ได้ใครจะไปรู้
อ่าถูกต้องเลยครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะวิธีการที่ปลอดภัยจริงๆก็คือธนาคารควรจะมีข้อมูลของคนที่มีสิทธิ์ในการโอนเงินอยู่ฝั่งเขาพอสแกนหน้าไปปุ๊บอ๋อ match ตรงกันแบบนี้ถึงให้โอน
ใช่เลยครับผมก็เรียกว่า ผมไม่อยากใช้คำว่าปลอดภัยเท่าไหร่เลยก็เรียกว่าถ้าเป็นวิธีการที่อยากจะตรวจสอบว่าคนที่โอนเงินอ่ะเป็นนาย เอ จริงๆที่ลงทะเบียนไว้หรือเปล่าก็คือก็จะต้องส่งรูปหน้าผู้ใช้งานเนี่ยไปยังเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารแล้วก็ทำการตรวจสอบว่าโอเคเป็นคนเดียวกันจริงไหมครับผม
แต่ว่าแฮกเกอร์ก็มีวิธีการ เจาะใช่ไหมคะถึงแม้จะสแกนหน้า
ต้องบอกว่าระบบอะไรก็ตามมีความเสี่ยงครับผมคือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเรายืนยันตัวตนด้วยการใส่รหัสผ่านหรือใส่พินเนี่ยมันเป็นการที่ตรวจสอบแบบเหมือนมันต้องถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออย่างเรามี password ค่าหนึ่งหรือมี PIN ค่าหนึ่งมันต้องถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การสแกนหน้ามัน มันไม่สามารถ match หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนื่องจาก
อืม
คนหน้าตาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยหรือว่าแสงโดยรอบหรือว่าบริบทโดยรอบของรูปที่ถูกถ่ายออกมามันมุมมองอะไรมันอาจจะไม่เหมือนกันดังนั้นการสแกนหน้ามันเป็นการ match แบบเราต้องมีค่าที่เราเรียกว่าเป็น threshold มาค่าหนึ่งแล้วก็บอกว่าเนี่ย เรายอมได้มากแค่ไหนที่จะให้หน้าที่ ถูกไปตรวจสอบเนี่ยมันมันไม่เหมือนเดิมเพราะมัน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 ไม่มีทาง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่แล้ว อย่างเช่นแบบฝาแฝดคนสองคนที่หน้าเป็นฝาแฝดกันเนี่ยคือมันมัน detect ไม่ได้เลยถ้าเกิดคนที่หน้าตาอ่าค่อนข้างเหมือนกันครับผม
อ่าโอเคสรุปแล้วก็คือต่อให้เราเพิ่ม step การสแกนหน้ามาก็ไม่ได้หมายความว่า
ครับ
step เนี้ยจะทำมามาขัดขวางการขโมยตังของโจรอยู่ดี
อ่าครับผมก็คือต้องบอกว่าเป็นการการสแกนหน้ามันเป็นการตรวจสอบที่ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่ามันมีโอกาสที่อาจจะเกิด
อือหือ
false positive ก็คือเรา ไปทำการสแกนหน้า คนนั้นแล้วระบบเนี่ยตอบกลับกลับมาว่าไม่ใช่แต่จริงๆเป็นคนนั้นจริงๆหรืออาจจะเป็น false negative ที่เอาอีกคนนึงมาสแกนแต่กลายเป็นบอกว่าคนนั้นจริงๆก็ได้ครับผม
โอเคโอเคค่ะเพราะฉะนั้นมีเรื่องของ การสแกนหน้าแล้วก็เรื่องของการเอ่อข้ามการรีโมทคอนโทรลที่ธนาคารพยายามจะการแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ครับผม จริงๆเรื่องที่น่าสนใจในประเด็นนี้ก็คือการสแกนหน้าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะหลักการของโทรศัพท์ก็คือมันก็จะทำได้สองแบบก็คือหนึ่งส่งรูปหน้าเราอ่ะไปที่เซิร์ฟเวอร์ธนาคาร
อือหือ
กับสองก็คือส่งวิดีโอที่ถ่ายตอนสแกนหน้าไปที่สถาบันทางการเงิน
อืม
ดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดว่ามิจฉาชีพเนี่ยได้รูปหน้าหรือว่าได้วิดีโอของเหยื่อที่เหมือนกับที่สถาบันทางการเงินขอเนี่ยตัวไฟล์รูปหรือว่าไฟล์วิดีโอนี้อาจจะถูกนำไปในทางเทคนิคเราเรียกว่าการทำ replay attack ก็คือเอาไปฉายซ้ำกับตอนที่จะโอนเงินหรือตอนที่จะสแกนหน้าส่งไปที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ธนาคารแล้วถ้าธนาคารเนี่ย จะไม่รู้หรอกว่ารูปที่ส่งไปหรือว่าวิดีโอที่ส่งไปเนี่ยมันถูกถ่ายมาจริงๆจากผู้ใช้งานหรือว่ามันเป็นรูปที่มิจฉาชีพเนี่ย ส่งมาครับผม
อ๋อเข้าใจแล้วแสดงว่าที่เขาบอกให้เราขยับกล้องเลยอาจจะถ่ายวิดีโออยู่แล้วเอาวิดีโอไปเทียบใช่ปะ
อ่าใช่ครับผมก็จริงๆธนาคารก็ทำแบบนั้นแล้วก็มิจฉาชีพเองเนี่ยก็ให้เหยื่อทำแบบนั้นด้วยเช่นกันเพื่อที่ว่าจะได้เอาอ่าตัววิดีโอนั้นน่ะหรือภาพที่ได้จากเหยื่อนั้นน่ะ ส่งกลับไปหาธนาคารครับผม
อ๋อคือเขาอาจจะไม่ได้หลอกเราโดยการที่ให้เข้าแอปธนาคารและจ่อหน้าเราตรงๆหรอกเขาอาจจะเหมือนแบบจ่อผ่านแอปของเขาที่เป็นแอปหล่อกลวงแล้วก็ให้เราลองทำท่านี้เพื่อยืนยันตัวตนแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็
ใช่ ใช ใช่
ไปใช้ตอนที่เขาขโมยตังค์
ถูกต้องเลยครับผม
อ๋อโอเค ซึ่งถ้ามันผ่านขั้นตอนนี้ได้อะสมมติมีอยู่สิบล้านในบัญชีก็สแกนหน้ารอบเดียวก็เอาไปได้หมดเลยสิ
อืม ใช่เลยครับผม
อ๋อเป็นเช่นนี้
จริงๆผมอยากจะไล่ให้ฟังก่อนว่าโจรเนี่ยได้ข้อมูลอะไรจากเหยื่อไปบ้างครับผมก็คือหลังจากที่เหยื่อเนี่ยติดตั้งแอปพลิเคชันของมิจฉาชีพไปแล้วเนี่ยตัวแอปพลิเคชันเนี่ยหนึ่งเลยก็คือจะขอให้เหยื่อเนี่ยตั้งค่า
อ่าฮะ
PIN ก็คือเป็นเลขหกตัว ซึ่งคนปกติทั่วๆไปอ่ะเวลาที่เราตั้ง PIN หลายๆแอปพลิเคชันเนี่ย
ตั้งเหมือนกัน
อ่า <laughs> ถูกต้องเลยครับผมก็มักจะตั้งเหมือนกันทีนี้เนี่ยธนาคารก็บอกว่าอ้าวถ้างั้น กลัวเหยื่อที่แบบจะตั้ง PIN ที่มันไม่ปลอดภัยโจรอาจจะเอาไปเดาได้อย่างเงี้ยต่อให้แบบขโมย PIN ไปไม่ได้ธนาคารก็เลยบอกว่า ให้ลูกค้าของธนาคารเนี่ยตั้ง PIN ที่มัน ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยห้ามเป็นเลขเรียงติดกันหรือว่าเป็นเลขที่ซ้ำกันห้ามตั้ง PIN ทีเนี้ยโจรมันก็เอาสิ่งเนี้ยไปใส่ในแอปโจรด้วย
ก็จบอยู่ดี สุดท้าย user ก็ใช้เลขเดียวกัน
ใช่ ใช่เลยครับผมอันนี้ก็คือหนึ่งก็คือได้ PIN ไปแล้ว
อือฮึ
แล้วแอปมิจฉาชีพเนี่ยนอกเหนือจากการขอ PIN ทีเดียวมันขอ PIN ซ้ำอีกครั้งหนึ่งที่บอกว่าเนี่ยห้ามใส่ PIN ซ้ำกับครั้งแรกด้วยก็คือกันเหนียวว่าถ้าคนนั้นน่ะมีสอง
อ๋อ
PIN ก็คือขอ PIN ครั้งแรกพอเหยื่อกรอกไปแล้วให้กรอก PIN ใหม่แต่ PIN ใหม่ห้ามซ้ำกับ PIN เดิม
อ๋อมันต้องมีสักอันถูกแหละเออโอเคโอเค
ครับผมข้อหนึ่งก็คือได้ PIN ไปแล้วสองก็คือเอ่อหลังจากนั้นเนี่ยแอปของมิจฉาชีพเนี่ยก็จะให้เหยื่อเนี่ยทำการสแกนหน้า
ก็คือไม่ได้สแกนโอนเงินนะคะทุกคน มันคือการสแกนเพื่อใช้กับแอปมิจฉาชีพอ่ะคือเขาหลอกว่าอย่างนั้น แต่จริงๆ คือมิจฉาชีพเก็บข้อมูล capture ตรงเนี้ยเพื่อเอาไปใช้ตอนโอนเงินอ่ะโอเค
ใช่เลยครับผมแล้วก็จะได้รูปกับวิดีโอหน้าเหยื่อไปครับผมแล้วก็ตัวแอปของโจรเนี่ยก็จะทำการตรวจสอบเหมือนสแกนเครื่องว่าในโทรศัพท์ของเหยื่อเนี่ย มีแอปธนาคารอะไรบ้างแล้วก็แต่ละแอปธนาคารเนี่ยก็มีวิธีการผมเรียกว่า bypass หรือว่าการข้ามผ่านการป้องกันเนี่ยที่ที่แตกต่างกันบางธนาคารก็แข็งแรงมากบางธนาคารก็อาจจะแข็งแรงน้อยหน่อย
อือหือ
ซึ่งในส่วนของธนาคารที่แข็งแรงมากๆเนี่ย โจรก็มีวิธีล่าสุดนะครับที่ค่อนข้าง advance ครับผมก็คือโจรบอกว่าเนี่ยธนาคารใส่การป้องกันอะไรก็ไม่รู้มาเยอะแยะเลยเวลาไปคุมเครื่องเหยื่อได้เนี่ยโหจะโอนเงินเนี่ยมันมันยากมากมิจฉาชีพก็เลยทำแบบนี้ครับก็เลยแทนที่เราจะโอนเงินเหยื่อบนเครื่องเหยื่อเนี่ยมิจฉาชีพก็เอาข้อมูลต่างๆทั้ง PIN แล้วก็ข้อมูลอื่นๆที่ได้จากโทรศัพท์หรือได้จากการหลอกเหยื่อเนี่ยไปลงแอปธนาคารบนเครื่องมิจฉาชีพเอง
อ๋อไปสมัครเหมือนทำเหมือนฉันซื้อเครื่องใหม่
ใช
แต่ว่าจ่ริงๆแล้วอ่ะโจรอ่ะซื้อเครื่องใหม่มาแล้วลงแอปแบงก์นั้น
ใช่
แล้วก็เอาข้อมูลของ user ใส่เข้าไป
ใช่
อ๋อ
ก็คือไม่ว่าธนาคารขออะไรอ่ะโจรอะมีหมดก็คือขอเลขบัญชีขอเบอร์โทรศัพท์ขอ เอส เอ็ม เอส โอ ที พี อย่างเงี้ยส่ง โอ ที พี ไปที่เครื่องเหยื่อโจรที่คุมเครื่องเหยื่ออยู่ก็เอา โอ ที พี ออกมาได้
อืม
ขอ PIN โจรก็ได้ PIN ไปแล้วขอสแกนหน้าก็
อืม
ขโมยรูปหน้าเหยื่อไปแล้วก็คือตอนนี้โจรมีทุกอย่างที่พร้อมจะ ลงเครื่องใหม่เป็นเหยื่อ แต่จุดสำคัญหนึ่งที่ธนาคารก็รู้ว่าโจรทำแบบนี้แล้วไปป้องกันก็คือไปเช็คว่าเครื่องนั้นน่ะต่อด้วยอินเทอร์เน็ตที่เป็นโทรศัพท์หรือเปล่า
อืม
แล้วก็อาจจะเช็คว่าเป็นเหมือนกับเป็นเบอร์ของ ผู้ใช้งานคนนั้นจริง ๆ หรือเปล่าจากอินเทอร์เน็ตที่ใช้ครับผม
อืม ทางแบงก์เขาก็พยายามทำเพื่อให้มันให้มันซับซ้อนมากขึ้นป้องกันเพราะว่าเขารู้ไม่ใช่ไม่รู้ว่าโจรอ่ะโจมตีแบบนี้โจรคือถ้าทำวิธี
ใช่ ใช่ ใช่
A ไม่ได้เขามี backup วิธี B แบงก์ก็พยายามดีไซน์เพื่อ
ใช่
เพื่อให้เอ่อมันครอบคลุมละกันให้โจรไม่สามารถโจมตีได้แต่สุดท้ายเดี๋ยวโจรเขาก็จะมีวิธีสามสี่ห้าในการดิ้นเพื่อขโมยตังค์ได้อยู่ดีแหละเนาะ
อืม ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็ตอนแรกโจรก็เป็นปัญหาอยู่พักหนึ่งเลย เพราะว่าถ้าเกิดบอกว่าคือคนที่จะมาลงทะเบียน mobile banking หรือแอปพลิเคชันของธนาคารในเครื่องใหม่ได้เนี่ยจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตที่เป็นเบอร์โทรจากซิมเดียวกับเจ้าของเบอร์ที่ลงทะเบียนไว้กับบัญชีนั้นๆเนี่ยโจรจะทำยังไง เพราะว่าเวลาโจรไป ลงทะเบียนแอปธนาคารในเครื่องใหม่มันก็จะเป็น
เบอร์ใหม่
Wi-Fi
อืม
มันจะเป็นเบอร์ของโจรหรือเป็น Wi-Fi ของโจร สิ่งที่มิจฉาชีพทำก็คือ
ทำได้อีกเหรอ
ได้ครับผม
<laughs> นึกว่าจบตรงนี้ทำได้อีกเหรอทำไงอ่ะ
ก็มิจฉาชีพเขาก็จะมีโปรแกรมเหมือนเอ่อเวลาที่เราทำงาน work from home ใช่ไหมครับเราก็จะมีโปรแกรมที่เป็น วี พี เอ็น
อืม
ที่เรา วี พี เอ็น ไปที่ออฟฟิศเราเพื่อใช้ระบบเครือข่ายภายในเรา
อืม
โจรก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือไปติดตั้งเหมือนเป็น ระบบคล้ายๆ วี พี เอ็น ละกันบนเครื่องโทรศัพท์ของเหยื่อ แล้วโจรก็ให้โทรศัพท์ของโจรเนี่ยเหมือนต่อ วี พี เอ็น เข้าไปในเครื่องโทรศัพท์เหยื่อ
แล้วก็เปรียบเสมือนเครื่องเหยื่อเป็นคนออกไปคุยกับอินเทอร์เน็ต
อ่าออกไปคุยกับธนาคาร
โอ
ครับผ้ม
แล้วมัน success เราด้วยวิธีนี้
ก็ณปัจจุบันก็คือ ก็ยังเรียกว่าสู้รบกันอยู่ว่ามีธนาคารหาทางป้องกันว่าเอ้ยอันนี้มันคือการลงทะเบียนใหม่ของโจรไหมหรือว่ามันเป็นการลงทะเบียนใหม่ของ ลูกค้าจริงๆครับผม
โอ้มีมี advance กว่านี้
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเข้าสู่ระบบแอปธนาคารหรือจริงๆไม่ใช่ธนาคารอาจจะเป็น
อือฮึ
Facebook เป็น TikTok ก็ได้แอปพลิเคชันพวกนี้มันก็จะถามรหัสผ่านเราครั้งแรกที่เราเข้าสู่ระบบ แต่ว่าพอถัดมาจะสังเกตว่าวันถัดมาเราตื่นเช้ามาเอ่อเราไม่ต้องล็อกอิน TikTok หรือว่า Facebook ใหม่
อืม
เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันพวกนี้มันก็จะเก็บเหมือนเป็นค่าเราเรียกว่าเป็น session token ไว้ในเครื่องโทรศัพท์
อือฮึ
ซึ่งโจรเองเนี่ยก็สามารถที่จะขโมยค่าพวกนี้ session token แต่เป็นของแอปธนาคารหรือจริงๆอาจจะขโมย Facebook อีเมล เราไปด้วยก็ได้แล้วก็ไปที่เครื่องโจรแล้วก็ เช็คอีเมลหรือว่าเข้า Facebook บัญชีต่างๆเสมือนกับเป็น เครื่องเหยื่อที่เขายึดโทรศัพท์มาได้ครับผม
โอ้ดู อย่างนี้นะคะบิวว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากเราไปกด <laughs> เราไปกดลิงก์อันนั้นเราไปเจอ App Store ปลอมแล้วเราก็ยังไม่รู้มันคือ App Store ปลอมแล้วโหลดมาพอโหลดมาเสร็จปุ๊บอะจริงๆไม่ได้หมายความว่าเขาต้องขโมยแต่ข้อมูลธนาคารเขาขโมยทุกอย่าง ทุกอย่างข้อมูลที่มีบนมือถือได้หมดรวมถึงคลังภาพเลยเขาก็เข้าได้หมดถูกไหม
ถูกต้องเลยครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเขาอาจจะ leverage ข้อมูลทั้งหมดทำลายคุณในรูปแบบอื่นได้แต่วิธีง่ายที่สุดก็คือเอาตังค์จากธนาคารนั่นแหละหรือไม่ก็เหมือนเอ่อจากพวกบัตรเครดิตไปรูดนั่นรูดนี่เนาะ
ก็จริงๆวิธีการหนึ่งที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมที่ทำได้ก็คือตัวเครื่องโทรศัพท์ Android เนี่ยอาจจะหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าทำการอัปเดตให้เป็น Android เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยตัวความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยบางท่าเนี่ยมันจะทำไม่ได้แล้วอย่างเช่นการไปอ่านตัว
อือฮึ
Session Token ของแอปธนาคารเพราะว่าจริงๆตัว Android เองเนี่ยมันก็มีการป้องกันไม่ให้เหมือนกับแอปพลิเคชันหนึ่งไปอ่านข้อมูลของแอปพลิเคชันอื่นๆอยู่แล้วแต่ว่าโจรเองเนี่ยก็มีเหมือนกับโค้ดโจมตีช่องโหว่ละกันที่สามารถที่จะทำให้ไปอ่านข้อมูลของแอปธนาคารหรือแอปอื่นๆได้ถ้าเกิดอัปเดต Android เป็นเวอร์ชันใหม่ เรียกว่าก็จะตัดช่องทางหลายๆช่องทางของมิจฉาชีพได้ครับผม
อ่าโอเคอ่ะคำถามสุดท้าย iPhone โดนไหมคะ
iPhone เนี่ยแอปโจรก็มีเหมือนกัน
อ่า
ครับผมแต่ว่า iPhone เนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยจะติดตั้งอีกวิธีการหนึ่งครับผม
ก็คือไม่ใช่ว่าปลอดภัยแต่เขาแค่ใช้วิธีคอนเซปต์เหมือนกันแต่ว่าวิธีการในการจะติดตั้งโปรแกรมเขาอาจจะใช้วิธีที่แตกต่างกับ Android แต่สุดท้าย
อืม
at the end outcome ก็คือเหมือนกัน
อ่าใช่เลยครับผม
อ่าก็คือขโมยหลอกจนติดได้อะพอติดได้เสร็จก็ไปขโมยข้อมูลบนเครื่องมาแล้วเอาไปใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งจะจะโอนตังหรือว่าจะขโมยข้อมูลบัญชีโซเชียลมีเดียก็ว่าไปวันนี้
อืมอืม
เดี๋ยวบิวอาจจะคุยคร่าวๆเป็นเกี่ยวกับเรื่องคอนเซปต์ของการที่โจรในยุคนี้พยายามที่จะมาขโมยตังเราว่าเขามีหลักการวิธีการคิดและในมุมเทคนิคว่าเขาทำยังไงถ้าอย่างนั้นแล้วค่ะก่อนจะจากการคุณพิชญะมีอะไรจะแนะนำท่านผู้ฟังไหมคะแนะนำให้เลิกใช้ mobile banking
<laughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องความปลอดภัยของแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่วนหนึ่งเองก็เป็นของทางผู้พัฒนาของสถาบันทางการเงินที่ใส่การตั้งป้องกันต่างๆมาให้เรารวมถึงคนที่พัฒนาระบบปฏิบัติการ Android iOS เองก็ใส่ความปลอดภัยมาให้เราแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นที่ตัวเราเองด้วยว่าถ้าเกิดว่าเหมือนกับว่าบ้านเราเนี่ยประตูหน้าต่างปิดแน่นหนาล็อกแน่นหนาแต่วันดีคืนดีเราอะยื่นกุญแจนั้นอะไปให้โจรคือต่อให้เรามีการป้องกันที่แน่นหนายังไงสุดท้ายแล้วเรายื่นกุญแจไปให้โจรก็เหมือนกับเราติดตั้งแอปโจรไว้ในเครื่องของเราเนี่ยไอการป้องกันที่ว่ามาเนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้มีประสิทธิภาพตามที่มันควรจะเป็นครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าคิดว่าผู้ให้บริการไม่พยายามทำอะไรผู้ให้บริการพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เราปลอดภัยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยลองมาสำรวจตัวเองเรื่อง awareness ว่าเรามี ความระวังที่มากเพียงพอหรือยังไม่ใช่อยู่ดีๆเราติดต่อคุยธุรกรรมผ่านไลน์แล้วเราจะเชื่อเขาได้ทั้งหมดเนาะเพราะปัจจุบันมิจฉาชีพก็มีอยู่เยอะแล้วก็มิจฉาชีพเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาอยากได้เงินของคุณนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณคุณพิชญะมากๆที่ให้ความรู้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow.